Do you hear me? I'm talking to you across the water, across the deep blue ocean, under the open sky. Oh my, baby, I'm trying.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Travel Report ครั้งนี้พาคุณมาที่จังหวัดตรัง ซึ่งช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ของที่นี่เขาจะมีงานที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก นั่นก็คือพิธีวิวาห์ใต้สมุทรหรือ Trang Underwater Wedding Ceremony ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ 14 แล้ว ครั้งนี้หอการค้าจังหวัดตรัง ร่วมกับจังหวัดตรัง เทศบาลนครตรัง และสายการบินนกแอร์ พร้อมทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งปีนี้ได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Let Your Love Glitter the World เมื่อความรักได้ทอแสงสาดส่อง โลกจะเลืองรอง
They don't know how long it takes waiting for a love like this.
ปีนี้ทางคณะผู้จัดงานมีความต้องการที่จะผลักดันให้จังหวัดตรัง ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งความสุข ได้เป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวของคู่รักที่ต้องการมาพักผ่อน จัดให้มีการจดทะเบียนสมรสใต้ทะเล พร้อมทั้งต้องการทำให้พิธีใต้สมุทรยังคงเป็นเอกลักษณ์ประเพณี และศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามไว้สืบต่อไป
Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.
โดยงานนี้เริ่มต้นตั้งแต่คู่รักทั้ง 31 คู่ ขึ้นเครื่องโดยสายการบินนกแอร์จากท่าอากาศยานดอนเมือง จนถึงท่าอากาศยานจังหวัดตรัง ได้ร่วมพิธีต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคุณสุรินทร์โตทับเที่ยง รองประธานหอการค้าไทย และคุณธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นผู้มาต้อนรับคณะคู่รักด้วยตนเอง จากนั้นจึงพาคู่รักไปยังสวนพฤกษศาสตร์ภาคใต้ หรือทุ่งค่าย เพื่อร่วมพิธีปลูกต้นไม้แห่งความรัก หรือต้นกฤษณา พร้อมเขียนความในใจที่ทั้งคู่มีให้กัน
Golden breezes through the trees move so pretty. You're all I see as the world keeps spinning round.
ก็รู้สึกประทับใจค่ะ ทั้งที่ทีมของจังหวัดแล้วก็คู่รักหลายๆคู่ค่ะ
ก็รู้สึกปลาบปลื้มครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ เพิ่งคบกันมาได้เกือบปี แล้วก็ถือโอกาสงานนี้แต่งงานเลย
ค่ะ ก็รู้สึกประทับใจอะค่ะ เพราะว่าเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อ
ครั้งที่ 16
ครั้งที่ 16 ค่ะ คบกันมานี่ 16 ปีแล้วค่ะ <chuckles> มีลูกสองแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาจดทะเบียนเมื่อ 2 ปีที่แล้วครั้งที่ 16
ค่ะ
ครับประทับใจครับก็เลยกลับมาอีกทีหนึ่ง
ขอบคุณสำหรับงานวิวาห์ใต้สมุทรที่ทำให้ เรามีช่วงเวลาดีๆที่มาเติมความหวานให้กันนะคะ
For a love like this, every time we
พิธียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะครั้งหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศแห่งความรักกันต่อ พูดได้คำเดียวว่าทำเอาทั้งจังหวัดตรังนั้นหวานเรียกพี่ แถมเอาทีมงานของเราที่ไปถ่ายเขินกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
Lucky I'm in love with my best friend. Lucky to have been where I have been. Lucky to be coming home again.